พี่น้องครับผม โอ้กำลังเก็บร้านอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะกำลังสิเก็บร้านจ้ะ
พอดีหาแนวอยู่แนวกินยามมื้อแลงครับผม
<laughs>
แต่ว่าจักสิได้หยังแนวกิน เป็นเนื้อเสืออีกแล้วบ่แม่มื้อนี่
แม่นจ้ะยายนุ่งมักเนื้อเสือ
ขอซ้ำอีกจักมื้อครับผม มื้อนี้ แซ่บๆนัวๆอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย เนื้อเสือมันงามโพดนะมื้อนี้นะ ฮะ
ซอยบางๆ
2-3 มื้อนี่กินแต่เนื้ออย่างเดียวครับผม
<laughs>
เอา จัดไป หั่นบางๆจังหน่อยแม่
จ้ะ
เปียๆจังหน่อย คำว่าเปียๆก็คือเฉือนบางๆนั่นแหละครับผม โอ้ งามคักเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อก็ได้
เหลืองอลามเลยเนื้อเสือ
แม่นครับ มาใส่เลยคุณแม่ลวกความหามเด้อแม่เด้อ
จ้า
บ่ต้องลวกคัก ลวกแล้วสิก้อย เอาพอสะดุ้งสะดุ้ง
นี่ซ้ำนี่พ่อละพ่อ
พอเลย
เปลี่ยนสีแล้วไปเอาน้ำออกให้มันเย็นสักกันจะค่อยปรุงจ้ะ
ให้มันเสด็จน้ำกันเด้อแม่เนาะ
จ้ะมันจะได้น้ำค่อยปรุง
แล้วเรามาปรุงปล่อยให้เย็นซะก่อน
จ้ะ
สำหรับ ลวกก้อยนี่เฮาสิ
เนี่ยลวกเขาต้องใส่พริกสดจักหน่อยเพิ่มสีสันพร้อมจ้ะ
ครับผม
หอมแดงนิดนึง
โอ้โหสีสัน พริกนิดเดียวพอเพราะว่ามีลูกโดดอยู่แล้ว
ใส่ลูกโดดเรียบร้อย
นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะเลือดจักหน่อยพอ
เติมสีสัน
เอาอำลำพอ
นี่ ของแท้
แค่นี้แล้ว ลวกก้อยเสือเดี๋ยวมันต้อง ลว
สำนีมันก็สุดยอดแล
กนิดเดี้ยวเพราะสีมัน
ว
ออกเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหนุ่มปากจริงเลยพี่น้องเอ้ย
เลือดก็สิออกสุกพร้อมเพราะว่า
แม่น
เฮาลวกมันยังบ่ทันได้เย็นปานใดจ้ะ
ครับผม เรียบร้อยเลยบ่แม่
สามเกลือ ไปบู๊ยหาหมอกินพ่อฮะ
ชิมก่อนแน่แม่ ชิมก่อน
เนาะ
เอามือหยิบเลยก็ได้ตัวเดียวสวมถุงมืออยู่กินโลดของเจ้าของดอก ยอดเยี่ยมเลยวะ
มัน
มันวะ
แซ่บ
จ้า สวัสดีคร
สวัสดีจั้า
บผม มามื้อนี้มากิน เสือลวกแล้วเฮาก็มา
ก้อย
ก้อยแบบฉ่ำๆเนาะ
จ้ะ ช่วงนี้ก็บอกให้ลดละลงก็เลยจัดให้จ้ะ
ครับผม
<laughs> กินแบบสุกๆจักหน่อย
แต่ว่าปกติเนื้อเสือเนี่ยเฮาสิมาย่างแล้วมาก้อยเนาะแห้งแซ่บ
จ้ะ เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะ
หรือว่าผ้าเสือก็ได้ครับผม
จ้ะ
แต่มื้อนี้เฮามา
ลวก
ลวกแบบ
จ้ะ
นุ่มๆ
มีเดียม <laughs>
เอาละครับผมมา มื้อนี้กินแซ่บๆเหมือนกัน บ่นี่ดอกมื้อนี้สิบ่เน้นข้าว
เนี่ยน้องกินขอจะค้ำกัน
มันสิโสดบ่
มันสิสดท้อง
มันสิโสดท้องอ่ะ
<laughs>
ในห้อยเล่นแบบนี้เลย พี่น้อง โอ้โหก่อน
หวาน มัน <laughs>
ย่างก็แซ่บอีกแบบนึงเนี่ย
แม่จ้ะ
เนาะ เขาเห็นแบบนี้ก็แซ่บอีกแบบนึงครับผม
อันนี้มันออกหวาน
มันออกหวาน
จ้ะ
ออกหวานแบบช่ำๆ
จ้ะ
คือจังเฮา บอกทางไง อัน มันบ่สุกปานใดนะครับผมมันก็เลยนุ่มไปเลย
ข้างนอก <laughs>
สำหรับเนื้อเสือนะก็เฮ็ดได้หลายรูปแบบได้ไหมเนาะ
จ้ะ บางคนมักให้มันตึงๆลวกสุกๆจักหน่อยก็ได้จ้ะ
เอาก็ สรรหาหรือว่าเฮ็ดกินไปครับผม เอาของอยู่ในร้านเฮานี่ล่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเว้น เพราะว่าอยู่ร้านเขาก็เฮ็ดลาบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ <laughs> มีลาบมีกล้วยอยู่แล้วนะร้านลาบ
แต่ว่า คันเฮ็ดแบบนี้เขาก็หั่นพริกสดใส่จัก
จ้ะ
หรือว่ามีพริกขี้หนูก็หว่านได้เลยครับผม กลุ่มบักสองเศร้านี่มักยังขนาดนี้ กินไปพริกขี้หนูหว่านไปมืดๆจกตากัน ทั้งเผ็ดทั้งกิน
อืม
คันไผมีหมูก็เอาหมูให้ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ลวกพอนุ่มๆเนี่ย
สำหรับคนบ่กินเนื้อกะหมูได้จ้ะ อันอยากติดมันกะ
สไลด์บางๆ
คอจังหน่อย <laughs> เฮ็ดได้ทั้งหมูทั้งเนื้อ
พอเห็นก็จะเอาหมูสามชั้นมาสไลด์บางๆเฮ็ดแบบนี้ล่ะโอ้ เขาท่าคือกัน เดี๋ยวจังมือเขาก็มาเฮ็ด อันพะจะกินก็สั่งได้นะครับเด้อมีอยู่ในร้านกันมีอุปกรณ์มีวัตถุดิบเฮ็ดได้เบิด ข้อสำคัญคือเราต้องใส่ต้องสไลด์บางๆนะแม่เนาะเพราะว่ามันที่ เขาพริกติดเกลือมันบ่คือ เขาอยากเฮ็ดน้ำตกเด้ อยากเฮ็ดน้ำตกเขาต้องเฮ็ดตอนที่ใหญ่ๆเปียๆใหญ่ๆ เพื่อว่า ไอ้เนื้อเนี่ยมันสิมีความมันจากการย่างอยู่แล้ว เวลาเขาหมักใส่เครื่องเทศแล้ว อันนี้เขาไม่ได้หมักใส่เครื่องเทศเขามาลวกเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
จากนั้น การฝานบางๆก็คือให้เพิ่นเข้าเครื่องง่ายขึ้น เนี่ย
เอ้ยตอนนี้ <laughs> มันสุดยอดเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงรณรงค์ให้กินสุก ในห้อยกับเจนุ่งกับ พี่ตีกินสุกอยู่ครับผมใส่เลือดด้วยก่อน <laughs> เอาพ่อมหำ
เลือดเขาปรุงไปมันบ่แดงเพราะว่าเนื้อมันยังมีความอุ่นอยู่นะตอนเขาลวก
มาแม่น แต่ว่า เหตุการณ์ต่างๆมันก็คนละ ตีอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้ะ
คนละฟัง อีกอย่างนึงก็ อยู่ทางพี่ก็เพิ่นมีการตรวจเรื่องโรคภัยไข้เจ็บคือกันเนาะ
จ้ะ
ดังนั้นจึงหายห่วงครับผมเรื่องการกินการยังอะไร เพราะว่าเขียงเนื้อทั้งใดคือกันแหละ การถูกต้องตามกฎหมายมันก็ สะอาดสะอ้าน
หวานนี่เนาะ
กินกับผักหลายๆนี่เข้ากันครับผม เนี่ย เจอพริกล้อเข้าไปหน่วยนึงกับเบิดเลยนะ
มันจัดมันไม่ได้เป็นโดน แค่หมูน้ำนัวความ
หวานมันเด็กน้อยกินได้นี่คันเราบ่ใส่พริกหลายมันแบบ
แม่นจ้ะ
พริกแห้งก็มี
เขาทาดี <laughs> เนี่ยสูตรยายน้องเข้าข้ามเขาน้อยๆเนื้อตอนใหญ่ๆอ่ะ
แดดก็ส่องหน้าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
4 โมง 5 โมงแลง กำลังที่เก็บร้านลูกค้าก็มาพอดี เพิ่นมากินของมักก่อน ก่อนที่ไปนอนเพิ่นว่า
มันมักล่างไข่ ขัวล่างไข่ นี่ <laughs> อุ้ยรอบนี้ได้แล้ว <laughs>
เนี่ย ติดมันน่ะ ขอให้บางอย่างเดียวครับผม อันเฮ็ดอันลวก ก้อยเนี่ย พี่น้องที่มาเยี่ยมมาเยือนนายฮ้อยเผือกครับยายน้องอ่ะ ร้านน้อยๆนะครับเด้อวันร้านใหญ่เนาะ ต้อง
จ้า
ขอโทษขออภัยบางคนก็มา ยึกยักยักคนที่จอดรถหรือบ่จอดพ่อเห็นร้านเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม เฮ็ดกัน
ถ้าจอดแล้วกับมิตรบอกว่าเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่นะ
ลงมาเบิ่งซะเกิน ลงมากินลาบแซ่บๆเลยมันบ่แม่
จ้ะ
เป็นแบบ
ยอดกรอบลูกข้างล่าง
เป็นแบบโบราณบ้านเฮา ไผอยากกินลาบแบบโบราณแบบรสชาติดั้งเดิมอีสานบ้านเฮา มาเลยครับผม รสชาตินี่ว่ามันนั่งกินอยู่เถียงนาพุ่นล่ะ
<laughs>
ใครบ่เคยกินมาให้มาลองมึง รับรองว่าสิ ลืมหม่องอื่นเลยล่ะ
มื้อนี้กินข้าวหลายๆ
เดี๋ยวพี่แห้งไปมา กินเผ็ดกับบ่ค่อยเลยครับผม เฒ่ามาเป็นจั่งซี้ล่ะ
โอ้ แซ่บมื้อนี้ เพราะว่ามันมัน มันถืกใจยายนงคัก
เอาละครับผม
เหลือหน่อยหนึ่ง
เว้าไปหลาย
ไปไว้รอบเดียว
แฮงยาวแฮงยืด เปิดผมใหม่ ความเว้าก็แฮงหลายครับผม
มื้อนี้
กินตำนี่แหละครับผม
ลวกเสือก้อยแซ่บครับ
ครับผม สำหรับคนที่อยู่บ้านอยู่ซอง นั่งเบิ่งนายฮ้อยเผือกกับยายนงอยู่กะกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละครับผม จั่งใดกะฮักแพงกัน เบิ่งกันไปโดนๆครับผม
อย่าถิ่มอย่าปากันติ
สิหาแนวมาสู่กินจั่งซี้ล่ะ มานั่งคุยกัน จั่งใดกะลุกขึ้นต่อสู้กับปัญหาชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับผม แล้วก็มีแฮงต่อสู้กันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า